สวัสดีค่ะ น้ำฝนค่ะ ครั้งที่แล้วพี่หมวยได้พาไปรู้จักกับโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญากันแล้วนะคะ ในวันนี้กองทัพเรือได้จัดให้มีการทำประชาพิจารณ์ เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ เกี่ยวกับการนำเรือต.94 และต.95 ไปจัดวางเป็นอุทยานการเรียนรู้ใต้ท้องทะเลไทย ไปรับชมกันเลยค่ะ
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ราชการส่วนท้องถิ่นและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ จะช่วยกันแสดงความคิดเห็นและมุมมองของท่าน อันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการจัดทำโครงการอุทยานการเรียนรู้ใต้ท้องทะเลในครั้งนี้ครับ
การวาง เรือทั้งสองลำในครั้งนี้นะสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ตามมาก็คือมันก็จะเป็นแหล่งนะครับอนุบาลของสัตว์นะครับ สามารถ โดยเฉพาะนะครับสัตว์น้ำขนาดเล็กนะครับ สามารถมาเพาะพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งที่หลบภัยนะครับ ในกรณีที่จะเกิดการรบกวนนะครับจาก การทำการประมงอะไรต่างๆนะ
ปัญหาในการดำน้ำที่เกาะจวงเกาะจานนะครับคือเรื่องของกระแสน้ำที่เราเจอแล้วก็ พอจะไปดำเกาะเรือสุธาเทพเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีเวลาจำกัดมาก เสร็จแล้วจุดที่เราไปวางเนี่ยก็คือร่องน้ำดีๆนี่เองก็คือร่องน้ำเดียวกันนะครับ
พอปะการังมาปลาก็มีนะครับแหล่งเป็นแหล่งดำน้ำที่มีปะการังเพิ่มขึ้นเพราะว่านอกนั้นอันอื่นนะครับน้ำก็จะไหลผ่านไปเฉยๆไข่ปะการังก็ไม่มีนะครับ จุดนี้คิดว่าน่าจะเหมาะสมอยู่แล้วครับ
อย่างที่บอกนะครับวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้าง บ้านปลาด้วยในส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเองเท่ากับเราเป็นการกระจาย การเติบโตของ ปลาในอาณาบริเวณครับ มันจะทำให้เพิ่มทรัพยากรได้มากขึ้นด้วยเพราะเรามีการกระจายตัวครับและถ้าไปรวมกันเนี่ยมันเกิดผลเสียแบบที่ทางสปีดโบ๊ทว่าคือมันไปแออัด ไปรอกันอยู่อาจจะทำให้บางครั้งบางคราวถ้าในกรณีที่นักท่องเที่ยวเยอะอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ
การเป็นแหล่งดำน้ำสกูบ้าในพื้นที่นะครับที่เป็นกิจกรรมสันทนาการที่คนนิยมปัจจุบันนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมมองคือว่าที่มีทาง กลุ่มชาวประมงได้เสนอว่าปลาเยอะด้านขวาเกาะจวง เกาะจานนะขออนุญาตครับเกาะจาน ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยจะมีปลาเราอาจจะหาจุดหนึ่งเพื่อที่จะ ให้ดำน้ำลึกได้ในขั้น advance ของสกูบ้า
ประมงพื้นบ้านเนี่ยจะได้ประโยชน์ และปลาต่างๆที่จะผ่านร่องน้ำตรงนั้นระหว่าง เกาะจันทร์กับยุ้งเกลือ มันจะมีปลาหลากหลายชนิด มันก็จะเข้าไปตอมปลาตอมซากเรือ อย่างเช่นปลาสากปลาอินทรีปลาที่ขน หลากหลาย แต่ถ้าทิ้งข้างเกาะแบบนั้นไม่ได้ประโยชน์ครับ
เรายินดีนะครับกองทัพเรือยินดีมาทำตรงนี้มาเพราะไหนๆเราก็ต้องดำเนินการอยู่แล้วนะครับ มีงบประมาณที่สนับสนุนอยู่แล้วดำเนินการเลย แต่ขอให้ทุกคนออกความเห็นทุกคนได้ประโยชน์จริง ๆ และมีส่วนร่วมอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ
สำหรับในครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปรับชมกิจกรรมอะไรดีๆของโครงการ ฝากทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ